Get out of here, or is it just
Justice reigns from above.
Tactical
Visor activated.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ พบกับผม KamataPlay แล้ววันนี้ก็กลับมากับ Overwatch นะครับฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็คือ Lucio นะครับ ก็เป็นฮีโร่สาย heal อีกตัวนะครับ ซึ่งก็มีความสามารถหลากหลาย ถ้าเรากดปุ่ม Shift นะฮะเราก็จะ แยกระหว่าง เราจะเพิ่มความเร็วให้เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเราหรือว่า heal นะอันอย่างนี้ก็เพิ่มความเร็วเห็นไหมฮะ และพอกด Shift ทีนึงก็จะเปลี่ยนเป็น heal ฮะถ้าเรากดปุ่ม E ก็จะ boost ความสามารถของ ฝั่งที่เราอยู่นะฮะ ก็อย่าง heal ก็ heal แรงขึ้น ความเร็วก็เร็วขึ้น และยิงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ และคลิกขวาก็จะเหมือน push ออกไปนิดนึงครับ โอเค แล้ววันนี้เราก็ต้องหยุดไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอารถไปถึงจุดหมายได้นะครับ จะเริ่มกันแล้วนะครับ งั้นเราก็standby ไว้ heal แถวนี้รอบๆ นี่ นี่ Reaper เราก็ต้องคอยยิงอยู่จากด้านหลัง แต่ก็ต้องดูนะครับ เฮ้ย นี่เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับ เราก็จะช่วยฮิวได้ และที่สำคัญเราก็สามารถไต่ตามผนังได้นะฮะ เพราะเราใส่โรลเลอร์เบดอยู่นะครับ ชวบนี่ นี่ฮิวทันไหม นี่ คอยช่วยอยู่ตรงนี้นะครับรีบฮิวตัวเองเร็วแบชชั่น โอเค คราวนี้จะออกฝั่งไหน ชวบ นั่นไง ออกมาแล้ว โอ้โห มังกรเลย ต่อไปก็ถึง ulti แล้วนะครับ แต่ ulti นะฮะจะดีมาก ถ้าเรารออีกฝั่งหนึ่งมาเยอะๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็คือการเพิ่มโล่ให้เพื่อนทุกคนในกลุ่มนะฮะ โอเค ชวบ เจอเหมยตั้งน้ำแข็งใส่เลย โอเค แล้วก็ จัดไปนี่ สวยงาม ไหนไหน โนตฮอก โอเค แล้วก็ฮิวเพื่อนเพื่อนซะหน่อย ตอนนี้ก็เหลือแค่2 นาทีครึ่งนะครับ โอเค ว้า ซิเมตราก็ไปเปิด portal ไว้ให้แล้วนะครับ เผื่อถ้าใครพลาดนะครับ ตายไปก็จะได้วิ่งทะลุ portal มา อู้ โอ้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  นี่ โอ้ นี่เด้งไป โอ้โอ้ ฮิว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 2 นาทีทุกคนสู้กันหน่อยอู้ อู้ นี่ Let's break it down นี่ก็คือท่า ulti เพิ่มโล่นะครับ อู้ฮันโซยิง ulti เลยนะครับ อยู่ไหน โอเค ก็เหลือแค่นาทีครึ่งนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะ lucio ก็สวยงามพวบนี่น้ำแข็งอีกอันนี้สไลด์ไม่ได้ อู้ ชวับ นี่ โอ้โห นี่ นี่คอยฮิวตลอดนะครับ สวยงาม โอเค มาฮิวกันหน่อยทุกคน แล้วก็เพิ่งทราบมานะครับว่าถ้าเวลาเราอยู่ด่านไหนที่เราต้องเป็นฝ่ายดันนะฮะ ถ้ายืนในใกล้รถก็จะฮิวหน่อยเหมือนกันนะครับ นี่ ไหน ทีมคิวด้วยนะครับ โอเค สวยงาม แล้วก็ Victory นะครับ <laughs> lucio ตัวที่ 5 นะครับ เห็นไหมฮะ ใส่โรลเลอร์เบดสีเขียวสวยงามเลย แล้วฮันโซก็ได้ Play of the Game ไปนะครับ โอ้โห ฝั่งนู้นแทบจะยังไม่ได้ออกมาเลยครับ <laughs> นี่ โอเคนะครับ ใน part นี้ก็จะขอ leave ไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบและอยากติดตามอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ